กินข้าว โอ้รอยเขามีดฟันมานี่หว่า มึงมาจากไหนเนี่ย มึงโดนก็ฟัน มึงเก่งหลายอะ แมวนี่ เอาเลี้ยงแตะมาแตะแมวแล้วกูชาตินี่ ไป ปลาทู อืมกินไหมลูกกินนะ มันไล่ทิ้งแล้วไปกัดเขาเหรอมึงอ่ะเก่งใช่ไหม กินไป โอ้เขาฟันมันมายาวช่วย มันแผลเยอะเอายาใส่ใช่ไหม อืม แหมมันเป็นแผลยาวเลยนะเนี่ย เก่งแล้วเขาขาทิ้งเนี่ย ไม่ไปกัดไปชกของกินเขาหรือ หืม เอากินเข้าไป อืม ย้ำให้ อืม เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไอ้สกอยมาก็ อร่อยไปลูก กิ่ง มึงจ๊ะ โดนฟันมาบักใหญ่เลยจ้ะเนี่ย เอายาใส่มันประพัน